ไม่อยู่เฉย ถูกอดีตหวานใจพาดพิง เป๊ก สัณณ์ชัยตอบกลับอิงอิง อดีตนักศึกษาสาวข้างกาย จบไม่สวยดราม่าเดือด เป๊ก สัณณ์ชัยตอบกลับอิงอิง อิงนภัส หลังพูดเรื่องใช้ชื่อเปิดบริษัท จนถูกเรียกเก็บภาษีงานนี้ไม่พูดเยอะ แต่ฝากข้อความถึงพอ จากกรณีประเด็นที่อิงอิง อิงนภัส โอภาสศิริรัตน์ออกมาพูดถึงคนที่บวชอยู่ ให้ตนเปิดบริษัทจนโดนเรียกเก็บภาษี ซึ่งคนคนนั้นที่ถูกพูดถึงก็เป็นเป๊ก สัณณ์ชัย เองตระกูลนั่นเองค่ะ ทำหลายคนรอติดตามข้อมูลจากฝั่งหนุ่มเป๊กว่าเรื่องนี้เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดหนุ่มเป๊กได้เปิดใจผ่านสื่อมวลชนครั้งแรก ถึงประเด็นข้างต้นว่าณวันนั้นก็คงเป็นเรื่องจริงครับ แต่ว่าบริษัทปิดมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสี่ แล้วมันอยู่ในขั้นตอนที่กระทรวงพาณิชย์กำลังดำเนินการมีเอกสารมีอะไรครบ แต่ผมไม่ได้อยากไปโฟกัสตรงนั้น จะเชื่อเขาหรือเชื่อผมคิดเอาเอง ผมไม่อยากพูด คนคงคิดกันเองได้มันก็สิ้นสุดจบกันด้วยดีๆไปแล้ว ก็ไม่เข้าใจเขาว่าออกมาพูดทำไม ถามว่าเจอแบบนี้จะฟ้องไหมก็ไม่ปล่อยน้องไป สุดท้ายอยากฝากบอกน้องว่าเราผ่านกันมาแล้วให้ต่างคนต่างไปดีกว่า ช่วงที่กำลังบวชว่าตอนบวชไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ และไม่ได้อ่านข่าวแต่รู้ว่าเขาโพสต์อะไรเรื่อยๆส่วนตัวไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว ตอนเป็นพระไม่โกรธตอนนี้ลาสิกขาแล้วก็ไม่โกรธครับ ถามว่าเราปล่อยวางด้วยไหม สุดท้ายก็เห็นน้องเขาพูดนะครับ บางเรื่องก็จริงในเรื่องของการเปิดบริษัททำงาน ก็เป็นปกติอยู่แล้ว น้องเขาอาจจะไม่รู้ว่าขั้นตอนการปิด มันมีขั้นตอนมีระยะเวลาซึ่งปิดไปหนึ่งปีแล้ว น่าจะเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำไป เรื่องฟ้องไม่มีครับ ก็ปล่อยเขาเราเพิ่งบวชมาคือ ผมพูดอะไรกับเขาไม่น่าจะได้แล้ว เพราะเตือนเดี๋ยวก็หาว่าอย่างโน้นอย่างนี้อีก ไม่เสี่ยงดีกว่า เราค่อนข้างแบบอยากจะบอกนะว่าอย่าเลย ไม่มีอะไรดีหรอกที่ออกมาพูดแบบนี้เหมือนว่ากันเอง ก็อยากฝากบอกน้องว่าเราผ่านกันมาแล้วให้ต่างคนต่างไปดีกว่า ธัญญาธัญเรศเขาก็คิดแบบผมนี่แหละครับ เขาเป็นคนไม่ค่อยติดใจอะไรก็ขอให้น้องโชคดีนะ เรื่องพี่พอแล้ว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ